ข่าวด่วนครับทุกคน จริงไหมครับ อุ๋งอิ๋งและพ่อโจจะได้ร่วมแสดงละครดาวจรัสฟ้าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ เรียกได้ว่าทางด้านผู้กำกับละครชื่อดังดาวจรัสฟ้าเนี่ยได้ไปชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ได้โพสต์ข้อความเนี่ยเอาไว้ว่าหมอลำ fever ของจริงต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาพิสูจน์ให้เห็นกับตาแล้วก็ประจักษ์แล้วว่าทำไมสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงยืนหนึ่งในกระแส การแสดงหลากหลายวาไรตี้ดนตรีแน่นๆลำเพลินให้ผู้ชมด้านหน้าเวทีฟ้อนจวดนะครับจากราชินีหมอลำดาวจรัสฟ้า โดยเฉพาะละครดาวจรัสฟ้าทางช่องสามและช่องวันทำให้ได้ร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงเวลาต้องกลับมาเจอกันหน้าจออีกแล้วโอ้โห งานนี้ต้องสะเทือนวงการหมอลำแน่ๆมวลกรุ๊ปนะฮะ โอ้โห ทุกคนเอาละสินะฮะนี่เลยครับพี่โอ๊ตบุตรรัตน์เนี่ย ได้โพสต์เอาไว้บน Facebook ส่วนตัว นะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าพี่โอ๊ตเคยไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแล้วแล้วจีบ มาเล่นละครแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าคิวเนี่ยจะว่างหรือเปล่าเพราะว่าการแสดงละครเนี่ยต้องบอกว่าต้องทั้งวันจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่า พี่โอ๊ตบุตรรัตน์เนี่ยอาจจะนะครับให้พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาร่วมอาจจะเป็นแบบว่าในฉากฉากหนึ่ง ของดาวจรัสฟ้า นะครับ คือทุกคนอันนี้ไม่ไม่ได้บอกว่าชื่อเนี่ยจะเป็นดาวจรัสฟ้านะครับกับละครในเรื่องล่าสุดของพี่โอ๊ตบุตรรัตน์อาจจะเป็นเรื่องอื่นไปเลยแต่ว่ามีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่ในฉากละครนั้นๆนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันว่าโหทุกคนยุคนี้คือเป็นยุคของอุ๋งอิ๋งพ่อโจจริงๆเป็นยุคของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับ คือต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าทุกวันนี้หรือปัจจุบันนี้เนี่ย อุ้มอิ่มมองว่าคนดูละครอาจจะ ลดลงบ้างนะครับอาจจะลดลงบ้างจากเมื่อก่อนเพราะว่าตอนนี้คนมาอยู่บนหน้าจอมือถือกันซะส่วนใหญ่แล้วก็เอาเวลาการดูละครตอนนี้เอาไปทำงานขายของขายสินค้าต่างๆเพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนี่แอบเชียร์แอบเชียร์แอบเชียร์พี่โอ๊ตบุตรรัตน์นะถ้าดึงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจมาร่วมละครสักเรื่องเนี่ยเชื่อว่าวงการทีวีจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือต้องบอกว่าคือตอนนี้วงการทีวีไม่ใช่ว่าไม่มีคนดูเลยนะเดี๋ยวจะมาทัวร์มาลงอุ้มอิ่มข่าวกระแสเดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ก็คือแบบว่าอย่างแบบนี้ครับคือ คือถ้าดึงพ่อเหล็กแม่เหล็กนะครับอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเนี่ย คนหันมากดทีวีแบบทั้งประเทศแน่นอน อุ้มอิ้ม confirm ตรงนี้เลยนะครับสำหรับพี่โอ๊ตบุตรรัตน์เนาะ แล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยเราได้เห็นพี่โอ๊ตโพสต์เอาไว้เอาทุกคนทำความเข้าใจใหม่อีกหน่อย หมอลำ fever ของจริงต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มาพิสูจน์ให้เห็นกับตาแล้วประจักษ์แล้วว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำไมถึงยืนหนึ่งในกระแส การแสดงหลากหลายวาไรตี้ดนตรีแน่นๆลำเพลินทำให้ผู้ชมด้านหน้าเวทีฟ้อนเหยาจวด จากราชินีหมอลำดาวจรัสฟ้า โดยเฉพาะละครดาวจรัสฟ้าทางช่องสามและช่องวันทำให้ได้มาร่วมงานกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและหนุ่มโจโยมนินนะฮะสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงเวลาต้องกลับมาหน้าจออีกครั้งแล้ว แล้วงานนี้ต้องสะเทือนวงการหมอลำมวลกลุ่มนะครับ ซึ่งอิมมองว่า คือต้องบอกว่าดาวจรัสฟ้าเนี่ยทางด้านพี่โอ๊ตบุตรรัตน์เนาะเคยร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก่อนแล้วนะครับ คือตอนนั้นก็จะเป็นยุคของแม่พรพิดี นะครับ แต่ยุคนี้ก็คือเป็นยุคของอุ๋งอิ๋งพ่อโจนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอิมมองว่าโอ้โหถ้าอุ๋งอิ๋งพ่อโจเนาะได้ไปร่วม สักฉากใดฉากหนึ่งเนี่ยครับทุกคนคนก็กดไปดูเนาะเรตติ้งพุ่งแน่นอนนะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่นะครับดีมากๆ แล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ย พี่โอ๊ตบุตรรัตน์ก็ไปพร้อมกับนักแสดงในในในค่ายด้วยนะครับ นะครับ ก็ไปร่วมกัน กับทางด้านบอสโจนะครับเนาะอ่ะ เอาเป็นว่าทุกคนติดตามทุกๆผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในส่วนของอุ้มอิ่มข่าวกระแส นะครับ ไม่ว่าจะออกผลงานไหนมาเนาะ พวกเราก็คือ นะครับ พวกเราก็คือแบบติดตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุ๋งอิ๋งพ่อโจที่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะออกผลงานไหนมา หรือไม่ว่า คู่พ่อลูกเขาจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ นะครับ อุ้มอิ่มก็ รอเชียร์รอชม แล้วยิ่งเป็นวงการละครด้วยคือพิสูจน์ความสามารถ นะครับ มากๆเลยแหละ ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พิสูจน์ความสามารถมากๆ นะ เอาเป็นว่าสำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะ รอดันรอเชียร์รอ support แล้วกันครับสำหรับลูกสาวแล้วก็คู่พ่อลูกคู่บุญนะฮะเราเราติดตามผลงานทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เราอยากเห็นเหมือนกันอุ๋งอิ๋งแสดงละคร ซึ่งน้องก็พิสูจน์มาหลายๆแพลตฟอร์มแล้วว่าอุ๋งอิ๋งแสดงได้ take เดียวผ่าน เล่นได้ เป็นนางเอก เอ็ม วี ได้ สายตาหรือ eye contact น้องที่ส่งต่อคนชมคือทุกคนอินอะนะครับ ทุกคนอินหมดนะครับเนาะอย่างอย่างเพลงพระเอกวัดศิวดลที่น้องแบบเล่นเป็นนางเอกเต็มตัวอย่างธรรมดาแต่ว่าพิเศษคือทุกเพลงเปรี้ยงหมดที่อุ๋งอิ๋งไปแสดงเป็นนางเอก เอ็ม วี เพราะฉะนั้นแล้วว่าถ้าน้องมาอยู่บนจอละคร แต่ว่าก็ต้องดูคิวอีกแหละทุกคนปีนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเรียกได้ว่าแบบอื้อหือเนาะแน่น แน่นทุกๆแพลตฟอร์ม ทุกๆงาน ไม่มีวันว่างเลยอย่างที่ทุกคนบอกว่าเดือนที่จะถึงนะเดือนหน้าเนี่ยไม่มีวันว่างเลยสำหรับพ่อโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ นะก็ส่งกำลังใจครับไปให้คู่พ่อลูกนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าบอสโจได้เห็นพี่พี่โอ๊ตบุตรรัตน์เนี่ยโพสต์หรือยังเพราะว่าอุ้มอิมก็เพิ่งเห็นนะครับเพราะว่าโพสต์อ่าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะ แล้วก็ตอนนี้ครับเพลงที่ครูหมอนอิงไปแสดง เอ็ม วี เนาะเป็นยังบุญนะครับ ทุกคนปังมากตอนนี้ดังมากนะครับอ่าครูหมอนอิงเนี่ยไปแสดงเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้กับคุณต้นสะเดานะครับคุณต้นสะเดาได้มาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิมด้วยน่ารักมาก กับเพลงเป็นยังบุญนะครับ รอเชียร์ครับทุกคนรอเชียร์นะสำหรับอุ๋งอิง บนหน้าจอทีวีนะครับ เนาะทุกคนคือแบบน้องน่ะไม่ว่าจะไปอยู่แพลตฟอร์มไหนอ่ะ ทุกคนคือให้การตอบรับดีหมดเรตติ้งสูงหมดนาทีนี้คือ อุ๋งอิง fever มากๆนะครับโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงอยากเห็นอุ๋งอิงเล่นละครไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนเนาะก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ อ่ะวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ด้วยนะครับอย่าลืมทานอาหารด้วยนะครับพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะอุ้มยังไม่ได้ทานเลยนะครับเดี๋ยวพักไปทานอาหารเดี๋ยวมารายงานข่าวอีกนะครับรักทุกคนนะครับ